สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกสาวเกษตรนะครับ ใครที่ปลูกมะละกอนะครับ แล้วก็มีผลผลิตออกมาแต่ว่าลูกมันเล็กใช่ไหมติดผลไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ที่สวนใครเป็นแบบนี้รีบทำเราใช้ที่1ช้อนโต๊ะนะครับ นะใช้1ช้อนโต๊ะนะครับ แบบนี้ผสมน้ำเข้าไป ประโยชน์ของเขาคือช่วยในการขยายผลเร่งการติดผลติดดอกนะครับ จากผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตจากผงชูรสนะ ใช้อยู่1ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้1แก้วนะครับ แบบนี้นะ ระยะเวลาในการรดนะครับรด1เดือนรด1ครั้งพอนะครับ แล้วเพื่อนจะเห็นผลชัดเจนเลย เห็นผลแตกต่างชัดเจนเลยว่าดอกมะละกอจะไม่มีการร่วง แล้วก็ลูกมะละกอที่ติดมาจะมีความอวบ มากๆนะครับ ทำให้มะละกอติดลูก ดกๆนำวิธีการนี้ไปใช้เลย วันนี้ขอตัวลาไปละนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ